มีสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ หลายคนเรียกมันว่าดินแดนอมตะ หรือหุบเขาแห่งความอ่อนเยาว์ ที่นั่นมีผู้คนอายุเฉลี่ยเกินร้อยปี และยังแข็งแรงจนเดินไกลได้ ปีนเขาได้ ทั้งที่อายุร้อยกว่าปีแล้ว ที่นั่นคือหุบเขาฮุนซา ในแถบเทือกเขาฮินดูกุช ทางตอนเหนือของปากีสถาน ดินแดนที่เหมือนอยู่คั่นกลางระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ เรื่องราวของฮุนซาเริ่มต้นจากภูมิประเทศที่ดูไม่น่าเป็นไปได้ หุบเขาแห่งนี้อยู่สูงกว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล ล้อมด้วยภูเขาหิมะสูงเสียดฟ้า สายน้ำที่ไหลผ่านมาจากธารน้ำแข็งอายุหลายพันปี และอากาศที่นี่เย็นจนแทบไม่มีเชื้อโรคที่สามารถเติบโตได้ง่ายๆ ฟังดูแล้วเหมือนธรรมชาติสร้างพื้นที่แห่งนี้ขึ้นมาให้เป็นห้องพักหัวใจของมนุษย์ คนที่อาศัยอยู่ในฮุนซามีแค่ประมาณแสนกว่าคน แต่สิ่งที่ทำให้โลกภายนอกสนใจ ก็คือพวกเขาแทบไม่ป่วย ไม่มีโรคหัวใจ ไม่มีโรคเบาหวาน ไม่มีโรคเครียดสะสม เด็กๆที่นี่วิ่งบนถนนลาดเขาอย่างแข็งแรง คนอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เดินเท้าหลายกิโลเมตรได้เหมือนคนวัยกลางคน และคนอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ยังยิ้มสดใสเหมือนเด็กวัยหนุ่มสาว นักวิจัยเคยเข้าไปศึกษาและพบว่า หลายสิ่งในชีวิตประจำวันของพวกเขาเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกอยากทำ แต่ไม่เคยทำได้จริง สิ่งแรกคืออาหาร เมนูของชาวฮุนซาแทบไม่มีของทอด ไม่มีเนื้อแดงมากนัก ส่วนใหญ่คือผัก ผลไม้ ธัญพืช ถั่ว และโยเกิร์ตสด ที่สำคัญที่สุดคือ แอปริคอต ผลไม้ที่มีแทบทุกบ้าน ทุกสวน จนได้ถูกขนานนามว่า ทองคำของฮุนซา พวกเขากินแอปริคอตตากแห้งแทนขนม ใช้น้ำมันแอปริคอตแทนน้ำมันปรุงอาหาร และดื่มชาแอปริคอตคล้ายยาช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด คนที่นั่นมีความเชื่อว่า ถ้าคุณมีต้นแอปริคอตหนึ่งต้น คุณมีชีวิตที่ยืนยาวหนึ่งปีเพิ่มขึ้น แน่นอนมันเป็นแค่ความเชื่อ แต่วิทยาศาสตร์ก็พบว่ามันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สูงจนมีผลจริงต่อการชะลอวัย อย่างที่สองคือน้ำ น้ำทุกหยดที่ชาวฮุนซาดื่มมาจากธารน้ำแข็งบนภูเขา ธารเหล่านี้ไม่ใช่น้ำใสปกติ แต่มันเป็นน้ำสีออกฟ้าๆ ขุ่นเล็กน้อย เพราะมีแร่ธาตุจากหินโบราณปนอยู่ คนที่นี่เรียกมันว่าน้ำแห่งชีวิต และเชื่อว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง นักธรณีวิทยาบอกว่า น้ำแบบนี้หาไม่ได้ง่ายเลย และต้องเป็นน้ำละลายจากหิมะที่อายุหลายพันปี และไหลผ่านช่องหินที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุ จึงไม่น่าแปลกใจว่ามันเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดรูปแบบหนึ่งของธรรมชาติ อย่างที่สามคือการใช้ชีวิตช้าๆ แบบไม่มีความเครียด ชาวฮุนซาตื่นพร้อมแสงเช้า ไม่ใช้นาฬิกาปลุก พวกเขาเดินเท้า พวกเขาเดินแทบจะทั้งวัน เพราะภูมิภาคเป็นภูเขา ทุกบ้านทำเกษตรเอง ปลูกเอง กินเอง ไม่มีมลพิษ ไม่มีรถติด ไม่มีการแข่งขัน และไม่มีใครรีบจนลืมหายใจ นักจิตวิทยาบางคนพูดว่า คนฮุนซามีร่างกายสุขภาพดี เพราะจิตใจพวกเขาไม่เคยป่วย อย่างที่สี่คือ สังคมที่ไม่มีการเปรียบเทียบกันเอง ไม่มีใครอวดรวย ไม่มีใครอวดรถ ไม่มีใครวิ่งตามชีวิตคนอื่น แต่ทุกบ้านเปิดประตูให้กันเหมือนครอบครัวเดียวกัน ความรู้สึกแบบนี้ทำให้คนในชุมชนแทบไม่มีความกดดันสะสม ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเมืองส่วนใหญ่ไม่เคยมี สิ่งสุดท้ายอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษที่สุด คือทัศนคติของพวกเขา ชาวฮุนซาเชื่อว่า ถ้าใจเรายังสดใส เราก็ยังเป็นหนุ่มสาวได้เสมอ นี่ไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาใช้ดำรงชีวิตอยู่ในทุกวัน ผู้สูงอายุที่นี่ยังหัวเราะเสียงดัง ยังเล่าเรื่องตลก ยังเดินเล่นทุกเย็น และยังยิ้มเหมือนคนที่รู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีอะไรต้องเร่งรีบ มีนักเดินทางเคยเล่าว่า ตอนเขาถามชายชราวัยหนึ่งร้อยกว่าปี ว่าอะไรทำให้ท่านอายุยืนขนาดนี้ ชายชราตอบเพียงว่า ฉันยิ้มทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้น และขอบคุณทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตก ไม่มีสูตรลับ ไม่มีสมการยุ่งยาก มีเพียงวิธีคิดง่ายๆ ที่มนุษย์สมัยใหม่อาจลืมไปนานแล้ว บางทีโลกไม่ได้ต้องการให้เราวิ่งแข่งตลอดเวลา บางทีเราอาจต้องใช้ชีวิตแบบชาวฮุนซาบ้าง กินอาหารง่ายๆ ดื่มน้ำสะอาด หัวเราะกับคนข้างๆ และไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะสุดท้าย ความแข็งแรงไม่ได้มาจากร่างกายอย่างเดียว แต่มาจากจิตใจที่สงบ และไม่แบกอะไรเกินความจำเป็น เหมือนคนบนหุบเขาฮุนซา ที่ซ่อนความลับของหัวใจที่อ่อนเยาว์กว่าอายุจริง ซ่อนสิ่งนี้เอาไว้ในชีวิตประจำวันทั่วไป นี่คือเรื่องราวของหุบเขาที่หลายคนอยากไป ไม่ใช่เพราะมันสวยที่สุด แต่เพราะมันทำให้เราอยากกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เหมือนที่พวกเขาดูแลหัวใจตัวเองมาตลอดหลายร้อยปี และบางทีเราทุกคนก็อาจมีฮุนซาในแบบของตัวเอง ที่รอให้เราเดินกลับไปหา ในวันที่พร้อมจะใช้ชีวิตช้าลง และหายใจลึกกว่าเดิมอีกครั้ง